สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ่งฟ้าสตาร์ Channel ตบมือหน่อยค่ะ วันนี้กิ่งฟ้ามีความภาคภูมิใจของตัวเองมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมค่ะ วันนี้กิ่งฟ้าจะมาขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาดู หรือว่ากดติดตามกิ่งฟ้าอยู่นะคะ กิ่งฟ้ามีอะไรจะอวดท่านผู้ชมด้วยค่ะ ใช้คำว่าอวดเลยก็ว่าได้นะคะ มันถือว่าเหนื่อยมากสำหรับตัวเองค่ะ นี่เลยค่ะ google adsense เดี๋ยวขอวางด้านหลังก่อน จะได้แบบเห็น google adsense ของกิ่งฟ้าคืออะไรเอ่ย google adsense เนี้ยนะคะทุกคนหลายๆคนที่ทำ YouTube หรือว่าเป็น YouTuber นะคะทุกคนจะเข้าใจดีสำหรับท่านผู้ชม นี่แหละ ท่านผู้ชมคือสิ่งสำคัญมากๆสำหรับกิ่งฟ้าเลยก็ว่าได้ที่กดเข้ามาดูกิ่งฟ้าแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาอะไรต่างๆที่ดูชมคลิปของกิ่งฟ้านั่นเองทำให้กิ่งฟ้าได้ Google AdSense นี้มาโดยมีส่วนรวมมากๆเลยก็ว่าได้กิ่งฟ้าก็ขอขอบคุณเป็นละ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 เฮ็ดจะได้อะไรก็ว่าจังสันละละเด้อละละลันคำจ้ากิ่งฟ้าก็ขอบคุณมากๆเลยก็ว่าได้ที่ทำให้กิ่งฟ้าประสบความสำเร็จในชีวิตสิ่งที่รอคอยสำหรับกิ่งฟ้าก็มาถึงกิ่งฟ้าแล้วก็คือ Google AdSense เพื่อใส่รหัสเพื่อรับตังจาก Google AdSense หรือว่า YouTube นั่นเองค่ะทุกคนเพื่อสร้างรายได้กับ Google AdSense หรือว่า YouTube นั่นเองค่ะกิ่งฟ้ารู้สึกว่าโอ้ยฉันรอมาเกือบ5เดือนแล้วกว่าจะได้ Google AdSense นี้มาตอนแรกไปใส่ละ เขาเรียกว่าอะไรที่อยู่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอีกแล้วเรียกเขาโอ้ย คือกิ่งฟ้าใส่ที่อยู่ ของบริษัทไม่มาจ้ะ3เดือนแล้วไม่มา เปลี่ยนใหม่ใส่อีกเดือนครึ่งไม่มาค่ะทุกคนกิ่งฟ้ามีความรู้สึกว่าท้อมากกิ่งฟ้าก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันเหนื่อยฉันท้อฉันไม่รอละฉันไม่อยากได้ละกิ่งฟ้าก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนที่อยู่มาส่งที่บ้านดูอีกรอบนึงเฮ้ยมันเป็นไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม2อาทิตย์มาถึงบ้านกิ่งฟ้าดีใจมากตอนนั้นกิ่งฟ้าวิ่งเช้ามาจากกรุงเทพมาถึงบ้านเพื่อจะหันหัวกลับกรุงเทพต่อนะคะกิ่งฟ้าเห็นอะไรไม่รู้อยู่ในตู้จดหมายกิ่งฟ้าเห็นสิ่งนี้เลยมันคือ Google AdSense กิ่งฟ้าดีใจมากเต้นอยู่ในบ้านคนเดียวทุกคนบอกว่าเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นบ้าอะไรหรือเปล่าอันนี้แหละคือไม่หรอกเพราะฉันได้อันนี้ไง Google AdSense น่ะมันคือสิ่งที่ทุกคนรอคอยมากสำหรับยูทูบเบอร์นะคะทุกคนกว่าจะได้เนี่ยก็คือ1ต้องมีคนติดตาม 1,000 คนติดตามหรือ 4,000 ชั่วโมงนั่นเองนะจะได้ Google AdSense มาจากมาเลเซียนั่นเองค่ะฐานหลักของเขาก็ส่งมาจากมาเลเซียนะคะทุกคนใช้ชื่อเป็นภาษาไทยที่อยู่เป็นภาษาไทยทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดเลย มันเป็นอะไรที่แบบเฟะมาก คือกิ่งฟ้าก็ทำประสบความสำเร็จในตรงนี้ก็คือตั้งแต่เปิดช่อง หาผู้ติดตาม 1,000 คนนี่คือยากมากๆเลย แล้วก็เก็บตก 4,000 ชั่วโมง คือยากมาก กิ่งฟ้าใช้เวลาทั้งหมดอยู่ประมาณ 1 ปีกับ 3 เดือนน่ะ 4 เดือนได้นะคะทุกคน กิ่งฟ้าทำ YouTube มา คอนเทนต์กิ่งฟ้ามันไม่หนักแน่นพอ ทุกคนไม่มีใครมาค้นหาเจอกิ่งฟ้าหรอก ก็มีแบบผ่านๆมาก็ขอบคุณมากๆมากๆๆๆๆๆหรือว่าท่านผู้ชมที่กดติดตามกิ่งฟ้าหรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆป้าๆน้าๆอาที่แบบกดติดตามแล้วก็ดูคลิปกิ่งฟ้านี่เองทำให้กิ่งฟ้ามีแบบ กำลังใจมากขึ้นทั้งๆที่ทุกวันเนี้ยคลิปกิ่งฟ้าแบบมีความรู้สึกว่าวิวน้อยอาจจะเป็นเพราะการค้นหาหรือเปล่าเพราะว่ากิ่งฟ้าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเป็นอาชีพแอร์บัสโฮสเตสหรือว่าเป็นเกี่ยวกับการรีวิวกินรีวิวแต่งหน้ารีวิวต่างๆของอาชีพบัสโฮสเตสนะคะแต่ตอนนี้กิ่งฟ้าไม่ได้รีวิวเกี่ยวกับรถทัวร์แล้วยอดวิวตกลงมาเยอะมากกิ่งฟ้าก็ขอขอบคุณเกี่ยวกับรถทัวร์นะคะที่ทำให้กิ่งฟ้ามีวันนี้เพราะว่ายอดคลิป รีวิวมีคลิปหนึ่งที่กิ่งฟ้าแจ้งเกิดได้นะคะทุกคนนั่นก็คือรีวิวหมอชิดนั่นเองทำให้กิ่งฟ้าแล้วก็รีวิวรถทัวร์ต่างๆทำให้กิ่งฟ้ามีวันนี้มานั่งคุยกับท่านผู้ชมได้นะคะทุกคน ทีเนี้ยขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วว่าจะสนับสนุนกิ่งฟ้ามากน้อยแค่ไหนว่าจะไม่กดข้ามโฆษณาหรือว่าอะไรต่างๆประมาณนี้ค่ะคือ ช่องกิ่งฟ้าก็อยู่กับท่านผู้ชมแล้วนะคะทุกคนคือแบบ ยังไงดีอ่ะบอกไม่ถูกมันมีความตื้นตันมากก็เลยมานั่งคุยนั่งเมาท์มอยสิ่งประสบความสำเร็จสิ่งประสบความสำเร็จของชีวิตตนเองอยากให้ทุกคนที่กำลังทำ YouTube อยู่หรือกำลังแบบตั้งตัวเริ่มทำคือหาจุดเด่นของตัวเองหรือว่าคอนเทนต์ตัวเองให้เจอแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้สิ่งสุดท้ายที่จะได้นั่นก็คือ google adsense นะคะทุกคนแล้วก็ใส่รหัสพิน4หลักที่ทุกคนรอคอยแล้วก็ทำเงิน 11 พินเขาก็จะส่งมาให้เองเลยนะคะไม่ต้องไปทำอะไรเลยใส่ที่อยู่อะไรให้เรียบร้อยใส่ที่อยู่ให้ถูกเป็นภาษาไทยแล้วก็ส่งมาที่บ้านดีที่สุดนะคะทุกคนแต่ถ้าเป็นบริษัทน่ะกิ่งฟ้าส่งไปที่บริษัทน่ะ5 เดือนแล้วยังไม่มานะคะทุกคนเอาเป็นที่อยู่บ้านดีที่สุดนะ แล้วก็เก็บเวลาเก็บคนติดตามให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าเราต้องเก็บท่านผู้ชมของเราให้อยู่กับเราไปนานๆเพราะว่ามันคืออนาคตของเรานั่นเองนะคะก็ขอบคุณมากๆๆขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ในช่องกิ่งฟ้าสตาร์ Channel เป็นอะไรที่ปลาบปลื้มมากๆบอกไม่ถูกเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนวันนี้ก็มาในลุคฮันยองเหมือนเดิมอีกแล้วนะคุยแบบเมาท์มอยวันนี้กิ่งฟ้าก็เลิกงานแล้วก็มานั่งคุยก่อนแล้วก็จะหลับฝันดีแล้วก็ทำงานตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนมันมีอะไรที่ภาคภูมิใจมากขอบคุณที่สนับสนุนกิ่งฟ้านะคะทุกคนอนาคตก็เหลือแต่สปอนเซอร์เข้านะคะทุกคนกิ่งฟ้าหวังว่าจะได้ 10,000 sub 100,000 sub อาจจะได้แบบอยากได้โล่เงินน่ะมันขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วว่าจะกดแชร์กดติดตามหรือว่ากดสนับสนุนหรือว่า support กิ่งฟ้ามากน้อยแค่ไหนนะกิ่งฟ้าก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะคะทุกคนอาจจะสาระบ้างก็อย่าว่ากันนะอะไรที่เป็นสาระกิ่งฟ้าพูดไม่ได้เพราะมันเป็นลิขสิทธิ์แล้วกิ่งฟ้าเป็น คนของบริษัทนะคะทุกคนต้องเข้าใจกิ่งฟ้าด้วยกิ่งฟ้าทำ YouTube เนี่ยถือว่ายากมากๆมากๆเลยก็ว่าได้เพราะว่ากิ่งฟ้าจะนำเสนออะไรต้องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกมันทำให้กิ่งฟ้าแบบเครียดมากๆในการทำ YouTube หรือว่าเก็บกดมากๆทุกคนกิ่งฟ้าคิดว่าเฮ้ยการนำเสนออะไรไปมันจะทำให้กิ่งฟ้าเกิดผลกระทบต่องานไหมจะทำยังไงดีอ่ะกิ่งฟ้าก็แบบปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่อ่ะเป็นการใช้ชีวิตแอร์แล้วกันก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่าไม่มีใครที่จะค่อยเจอเลยชีวิตแอร์ของแอร์บัสโฮสเตสหรือว่าสาวรถทัวร์อาชีพเบื้องหลังอะไรประมาณนี้ส่วนน้อยจะเจอคลิปแบบนี้สามารถจะเจอเป็นแอร์โฮสเตสบนเครื่องบินรีวิวแต่งหน้าหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะทุกคนก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะกิ่งฟ้าจะเข้านอนแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะวันนี้กิ่งฟ้าไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายดีใจมากๆที่ได้ Google AdSense แล้วก็รายได้ เดือนแรกได้กี่บาท77 บาทเดือนที่2ได้เท่าไหร่ดีโอ้เดี๋ยวรอลุ้นติดตามอีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณที่ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะขอบคุณท่านผู้ชมมากๆจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย